รถลูกค้านะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับดับนะครับเดี๋ยวเช็คโค้ดกันนะครับ1 1 2 1 1 2 3 4 1 2 3 43 1 2 1 2 1 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5น่าจะคอยจุดระเบิดเสียนะครับโค้ด43เดี๋ยวไปดูกัน หัวจะกาก โค้ดที่อ่านได้จาก OBD นะครับก็คือ P0351 นะครับระบบจุดระเบิด นะครับ132คือ O2 ตัวหน้านะครับก็จะตรงกับ ที่เราอ่านจากการบิดกุญแจนะครับบิดสวิตช์ นะครับตอนนี้เราเปลี่ยนตัวคอยจุดระเบิดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราเคลียร์โค้ดกัน เรียบร้อยนะครับเคลียร์โค้ดแล้วนะครับ เราลอง rescan โค้ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอสแกนโค้ดก็จะไม่มีโค้ดค้างแล้วนะครับ อันนี้เรียบร้อย